ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ SEMI LAB นะครับ ทางช่อง YouTube เช่นเดิมเช่นเคย วันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ แบตเตอรี่นะครับลิเธียมฟอสเฟตหรือแบต LiFe นะครับนะการชาร์จการใช้งานนะ สามารถชาร์จด้วยเครื่องชาร์จ iMac บี หก เอ ซี ได้ วันนี้นะครับ เรื่องที่จะมาคุยกันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเซลล์แบตเตอรี่ที่เสื่อมนะครับหรือที่พังนะ แรงดันเป็นศูนย์โวลต์หรือมีแรงดันเป็นมิลลิโวลต์นะครับพูดง่ายๆว่ามันใช้งานไม่ได้มันสามารถ ที่จะกู้คืนนะครับหรือฟื้นฟูสภาพได้ไหม นะครับนะเดี๋ยววันนี้มีมาทดสอบให้ดูเพื่อคลายข้อสงสัยนะครับเท่าที่ผมใช้งานมานะ จะมี ปัญหาอยู่นะครับ สามเซลล์นะครับสามเซลล์มีทั้งเซลล์ส่วนสีนะคงจะไม่ใช่ประเด็นนะครับว่าเซลล์นี้สีนี้มันมีปัญหาเซลล์นี้สีนี้ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าเท่าที่ผมใช้งานมามันก็มีสีเทานะครับสีเขียวนะบางท่านก็มีสีน้ำเงินด้วยซึ่งตัวนั้นมันเป็นแค่เพียงวัสดุห่อหุ้มนะครับเจ้าตัวแบตเตอรี่คงจะไประบุ อย่างนั้นเลยไม่ได้ว่าสีนี้มันพังสีนี้มันไม่พังนะครับ ขึ้นอยู่กับล็อตกับ การนำเข้ามานะครับแล้วก็คุณภาพของเซลล์นะครับอ่ะ ตัวนี้นะครับ วัดแรงดันได้ สามจุดสองเก้าสาม โวลต์นะครับ ส่วนเซลล์ที่มีปัญหานะครับส่วนเซลล์ที่มีปัญหา มาดูกันนะครับ วัดแรงดันออกมาได้หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า มิลลิโวลต์นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า มิลลิโวลต์บางเซลล์นะครับเป็นศูนย์โวลต์เลยก็มีนะบางเซลล์เป็นศูนย์โวลต์เลยก็มี ถ้าเกิดในกรณีที่มีแรงดันใกล้เคียง ศูนย์โวลต์อย่างนี้นะครับผมจะขอใช้ย่านวัดค่าความต้านทานนะครับแต่ที่จริงแล้วถ้ามีแรงดันห้ามใช้เลยนะครับนะห้ามใช้เลยเพราะว่าถ้าวัดค่าความต้านทานหรือวัดค่าความต่อเนื่องนี่เขาห้ามจ่ายแรงดันเข้าไปในเครื่องนะครับหมายถึงเจ้าตัวมัลติมิเตอร์อันนี้เป็นข้อห้ามเลยนะครับสำหรับเซลล์ที่มีแรงดันนะครับนะอันนี้ระบุเลยเผื่อท่านไหนไปทำตามนะแล้วไม่ได้ดูไม่ได้ฟังรายละเอียดในส่วนนี้แล้วเครื่องมือเราจะพังนะครับเจ้าตัวโวลต์มิเตอร์เจ้าตัวมัลติมิเตอร์ของเราจะพังนะครับ นะ ผมจะวัดให้ดูนะครับกรณีนี้ก็คืออไม่มีแรงดันนะครับนะไม่มีแรงดัน นะ นะตัวนี้นะครับ นะ ไม่ขึ้นค่าความต้านทานด้วยนะครับไม่ขึ้นค่าความต้านทานด้วย นะบางเซลล์นะครับเซลล์ที่พังนะครับที่ช็อตจะขึ้นนะครับจะขึ้น ถ้าเราวัดค่าความต่อเนื่องอย่างเงี้ยมันจะมีส่งเสียงด้วยแล้วก็ขึ้นค่าความต้านทานเป็นศูนย์โอห์มด้วยนะครับแต่ตัวนี้นะไม่รู้ว่ายังอยู่ในสภาพไหนกู้คืนได้ไหมแต่เท่าที่ผ่านมานะครับถ้าเป็นเซลล์ที่วัดแล้วได้ ได้ศูนย์ได้ศูนย์โอห์มนะครับแล้วก็ศูนย์โวลต์เลยไม่สามารถกู้คืนได้นะครับไม่สามารถกู้คืนได้ ไม่สามารถ นำกลับมาใช้งานได้นั่นเองนะครับส่วนเซลล์นี้ที่มีแรงดันห้ามเลยนะครับห้ามตั้งย่านวัดเหมือนเมื่อกี้นะครับหมายถึงวัดค่าความต่อเนื่องหรือวัดค่าความต้านทานเพราะเครื่องมือเราจะพังนะครับอ่ะโอเคทีนี้ผมจะมาชาร์จเซลล์ปกติให้ดูก่อนนะครับ อ่ะไปทีละขั้นตอนก็แล้วกันต่อขั้วให้ถูกนะครับในที่นี้ผมจะใช้แม่เหล็กนะครับนะใช้แม่เหล็กดูดติดนะครับในลักษณะอย่างนี้ นะเพื่อให้การชาร์จมันง่ายนะครับนะประมาณนี้นะครับสำหรับท่านไหนที่ไม่มีรางชาร์จแบตเตอรี่ก็ใช้วิธีการนี้ได้นะครับผมได้ตั้งชนิดของแบตเตอรี่เอาไว้แล้วเป็น LiFe นะครับตรงกับชนิดของเซลล์ที่นำมานะเป็นระบบ หนึ่ง เอส นะครับ หนึ่ง เอส คือ หนึ่ง เซลล์หรือหลายๆเซลล์ก็ตามแต่ต่อในระบบ สามจุดสอง หรือ สามจุดสาม โวลต์ถ้าเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับทีนี้ก็สามารถทำการกดชาร์จได้เลยโดยการกดที่ปุ่ม Start แช่ทิ้งเอาไว้นะครับ นะเครื่องก็จะถามนะครับ confirm กด enter นะครับเขาก็จะเริ่มชาร์จในที่นี้ก็เริ่มทำการชาร์จแล้วนะครับเริ่มทำการชาร์จแล้วอันนี้คือเซลล์ที่ปกตินะครับส่วนเซลล์นี้คือเซลล์ที่พังนะเดี๋ยวผมจะมาชาร์จให้ดู นะ อ่ะโอเคนะครับอันนี้ชาร์จแล้วนะกระแสไหลที่หนึ่งแอมป์นะครับเป็นที่เข้าใจกันก็ปล่อยให้ชาร์จจนเต็มตัวนี้อัดได้สูงสุดที่ห้าแอมป์นะครับ หนึ่ง ซี นะเซลล์นี้ห้าถึงหกแอมป์นะครับตามระบุตามสเปคเขาระบุมานะครับเวลาชาร์จเราต้องดูสเปคด้วยนะครับอันนี้คือชาร์จช้าเลยเนี่ย นะชาร์จที่หนึ่งแอมป์แต่เราชาร์จประมาณเนี้ยนะมันใช้เวลานานก็จริงแต่ว่าแบตเตอรี่เราจะใช้ได้นานนะครับแล้วตามที่ผมชาร์จดูชาร์จที่กระแสต่ำนะ่ะมันจะคายประจุนะมันจะหมดช้านะครับนะแต่ชาร์จเร็วอ่ะโอเคมันเต็มเร็วก็จริงแต่การใช้งานผมรู้สึกว่า นะเมื่อเปรียบเทียบนะครับเมื่อเปรียบเทียบแล้วนะจากระยะเวลาในการใช้งานมันจะแตกต่างกันนะครับระหว่างชาร์จช้ากับชาร์จเร็วนะชาร์จช้าจะจะโอเคกว่านะครับนะ อ่าโอเคทีนี้กดหยุดก่อนนะครับกด stop ก่อนทีนี้จะไปลองชาร์จเซลล์ที่มีปัญหาอ่ะไปลองชาร์จเซลล์ที่มีปัญหาดูนะครับ เวลาต่อก็ดูขั้วนะครับชาร์จแบตเตอรี่แบตเตอรี่เป็นเซลล์หรือเป็นแหล่งพลังงานแหล่งกักเก็บพลังงานกระแสตรงเพราะนั้นมันจะมีขั้วบวกขั้วลบนะเวลาต่อใช้งานก็ให้ถูกต้องนะครับนะ ตรงนี้นะครับอีกที่หนึ่งระวังนะครับเซลล์ที่มันมีปัญหามันหลุดร่อนแล้วนะครับไม่มีอะไรป้องกันเพราะว่าโครงทั้งโครงของเซลล์แบตเตอรี่เนี่ยนะครับนะตั้งแต่ฐานวิทยุธานินเป็นต้นมาเนี่ยนะครับโครงสร้างข้างนอกทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นขั้วลบเพราะนั้นเขาจะห่อหุ้มเอาไว้นะครับไม่ให้มาสัมผัสกันกับขั้วบวกที่อยู่ตรงกลางตรงนี้ นะครับนั่นคือสาเหตุว่าทำไมเซลล์แบตเตอรี่นะมันต้องมีการห่อหุ้มนะครับเพราะทั้งโครงเนี่ยนะครับด้านนอกเนี่ยมันคือขั้วลบนะครับอ่าโอเคนะอันนี้คือเซลล์ที่มีปัญหานะครับวัดแรงดันได้ อ่าร้อยกว่ามิลลิโวลต์นะหรือ ศูนย์จุดหนึ่ง โวลต์นั่นเองนะน้อยมากนะครับเราสามารถทำการชาร์จได้ไหมนะครับ ตัวนี้เซลล์ที่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมวัดให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะอ่าเพราะว่ามัน เวลาผ่านมาแล้วมันก็ บางคนอาจจะ อ่าไม่ชัวร์ไม่มั่นใจนะครับผมจะวัดให้ดู นะครับ ตัวนี้นะครับ นะประมาณสองร้อยกว่ามิลลิโวลต์นะครับ ศูนย์จุดสอง โวลต์นะครับตัวนี้นะ อ่าโอเค ชาร์จได้ไหมนะครับก็มาดูกันนะครับ นะแต่ที่แน่ๆคือชาร์จไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะโชว์ low volt นะครับแรงดันต่ำนั่นเองหากใครเคยใช้งานเครื่องแล้วก็จะรู้จะทราบนะครับ นะ low voltage นะครับเพราะมันไม่มีแรงดันนั่นเองนะครับเครื่องก็จะเช็คก็จะฟ้องนะครับนะแล้วก็ตัดไปนะครับอ่าทีนี้นะครับอ่าโหมดที่ใช้ในการกระตุ้นนะครับโหมดที่ใช้ในการกระตุ้นนะ เป็นการ apply เป็นการดัดแปลงก็แล้วกันในการที่จะกระตุ้นแบตเตอรี่นะครับเป็นโหมดที่ผมใช้งานอยู่นะครับ นิกเกิลเมทัลไฮไดนะครับ เดี๋ยวนะกดเลย นะตัวนี้นะครับนะผมก็กดแช่เลย นะอันนี้คือแรงดันของเซลล์แบตเตอรี่นะครับนะเซลล์แรงดันที่เซลล์แบตเตอรี่ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาแล้ว นะครับนะถ้ากระแสต่ำไปแล้วก็เพิ่มกระแสในการชาร์จนะครับ เดี๋ยวขอเข้าใหม่นะครับ นะตั้งค่ากระแสเพื่อให้เห็นผลเร็วขึ้นนะครับ ผมจะอัดเข้าไปที่หนึ่งแอมป์นะครับ หนึ่งจุด หนึ่งจุดห้า แอมป์นะ หนึ่งจุดห้า แอมป์ นะ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะแรงดันก็จะเพิ่มขึ้นแล้วนะครับนะโหมดนี้นะครับที่ใช้ในการกระตุ้น นะก็สังเกตแรงดันด้วยนะครับนะสังเกตแรงดันอุณหภูมิด้วยนะครับ นะ ก็อย่าให้แรงดันเกินนะครับอย่าให้แรงดันเกินที่ สามจุดหก โวลต์นะครับ ก็จะค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปนะครับ นะแต่การชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยมันเป็นไม่ใช่โหมดชาร์จโดยตรงนะครับผมนำโหมดเนี้ยมาใช้ในการกระตุ้นนะถ้าเป็นนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์นิกเกิลแคดเมียมนะครับการชาร์จของเขาเขาจะชาร์จเป็นช่วงเป็นจังหวะนะครับสังเกตจากกระแสตรงนี้นะครับ ตอนนี้ขึ้นมาที่สองโวลต์แล้วนะครับขึ้นมาที่สองโวลต์แล้ว ได้ไม่ได้นะครับต้องดูกันอีกทีหนึ่งเมื่อนะครับเรานำเซลล์นำสายชาร์จนี่ออกนะครับแล้วเราจะวัดดูแรงดันอีกครั้งหนึ่งนี่แรงดันก็ยังมีการลดลงนะครับยังมีการลดลงด้วยนะครับ อุณหภูมิยังไม่มีนะครับกลับมาชาร์จอีกแล้วนะครับ อ่ะก็ ยาวๆกันนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอเช็คดูอุณหภูมินะครับ ยังไม่มีอุณหภูมิขึ้นนะครับอุณหภูมิต่ำนะอ่า ตัวนี้อยู่ที่ สามสิบสององศา ตัวคนที่สามสิบหกนะครับ อันนี้คืออุณหภูมิห้องนะครับ สามสิบสอง อุณหภูมิที่ตัวที่สามสิบหกนะครับ โอเค ใช้เครื่องนี้ก็แล้วกันนะครับ ไอ้ที่ไม่ชาร์จได้เท่าไหร่ อุณหภูมิไม่ขึ้นนะครับ แต่ตัวนี้อยู่ที่สามสิบสามนะครับ อุณหภูมิห้องนะ โอเคเดี๋ยวเช็คเป็นช่วงเป็นจังหวะก็แล้วกันตัวเครื่องก็ไม่ได้ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นนะแต่ตัวนี้อยู่ที่ สามสิบสามจุดหก องศานะครับ ใช้วิธีโบราณแตะดูนะครับ อพอเครื่องตัดการชาร์จไปก็จะอยู่ที่ สองจุดสี่ นะครับแต่จะกลับมาชาร์จอีกเหมือนเดิมนะครับนะ โหมดที่ใช้นะครับอันนี้คือโหมดที่ใช้ นะตอนนี้ นะกระตุ้นด้วยโหมดนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์นะครับนะถามว่าใช่โหมดชาร์จโดยตรงไหมไม่ใช่มันเป็นการ apply การดัดแปลงนะครับนะแล้วมันก็ยังมีวิธีการอื่นอีกนะครับแต่ใช้เครื่อง iMac เนี่ยนะผมใช้เครื่องจะง่ายกว่านะครับแต่ถ้าท่านไหนไม่มีเครื่องนะครับก็คงจะต้องมีวิธีการที่แปลกแตกต่างออกไปนะครับมีวิธีการที่แปลกแตกต่างออกไปนะ สามสิบสี่จุดสาม องศานะครับ นะ ประมาณนี้นะครับ สองจุดเก้า นะ สองจุดเก้า โวลต์แล้ว นะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับมีวิธีการไหมอ่ะอันนี้ SEMI Lab อ่ะเอามาสาธิตมาทำให้ดูก็แล้วกันนะครับอ่ะพอได้แรงดันคือแบตเตอรี่พวกนี้ End voltage นะครับนะหรือ แรงดันต่ำสุดในการใช้งานที่ควรยกเลิกนะที่ควร remove นะครับการใช้งานก็ไม่ควรต่ำกว่า สองจุดห้า นะครับลิเธียมฟอสเฟตหมายถึงต่อเซลล์นะครับหมายถึงต่อเซลล์นะที่ บี เอ็ม เอส เขาออกแบบเอาไว้ นะครับนะแต่รุ่นใหม่ๆอาจจะดึงลงไปถึง สองจุดสอง โวลต์แต่ก็อาจจะทำให้แบตเสื่อมเร็วขึ้น นะขึ้นอยู่กับ เคมีหรือกรรมวิธีในการประกอบการผลิตของเขาอีกอีกอีกทีหนึ่งแล้วนะครับอ่ะกลับมาชาร์จทีนี้ผมจะลองสลับไปใช้โหมดในการชาร์จแบตเตอรี่ลิเธียม ฟอสเฟตนะครับนะเพราะว่าตอนนี้แรงดันมัน น่าจะอยู่ในย่านที่สามารถชาร์จได้แล้วแต่ก็ต้องลองนะครับอ่ะไปพร้อมกันเลยกด stop ก่อนนะครับ stop แล้วก็ไปที่โหมด LiFe นะครับ LiFe ได้แล้วก็เลือกนะครับเป็นระบบ หนึ่ง เอส นะครับอ่ะลอง กระแสชาร์จที่ หนึ่งจุดห้า แอมป์เหมือนเมื่อกี้ที่ อ่า อ่าแสดงว่าเช็คเช็คแล้วชาร์จได้นะครับอ่ะกลับมาชาร์จด้วยโหมด LiFe ได้แล้วนะครับนะในโหมด หนึ่ง เอส นะครับอัดด้วยกระแสที่ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับลองเช็คดูอุณหภูมิ สามสิบห้า องศานะครับ นะ สามสิบสี่จุดเก้า นะถ้าอุณหภูมิปกติมันก็ไม่ขึ้นนะครับมันก็ไม่ขึ้นนะดูตรงนี้นะครับโล นะ อันนี้วัดอุณหภูมิที่ตัวคนนะสามสิบหก องศานะครับ อันนี้คือเซลล์ที่ชาร์จนะครับ นะไต่ระดับขึ้นมานะครับ นะทีนี้ก็ได้ที่สามโวลต์แล้วนะครับนะก็ลอง test ลองทำกันดู นะครับคือเซลล์ตัวเนี้ยมันได้ประมาณ สองจุดสอง โวลต์ตอนที่ผมทิ้งไว้นะอ่าแล้วกลับมาวัดอีกทีนึงนะครับอ่ากลับมาวัดอีกทีนึงก็ได้ อย่างที่เห็นแต่ทิ้งไว้น่าจะนานนะครับเป็นเดือนเลยนะเป็นเดือนเนี่ยทิ้งไว้พร้อมกันกับไอ้เจ้าเซลล์นี้นะครับแต่เซลล์นี้มัน ผมก็ชาร์จไปแล้วเนาะอ่าได้ชาร์จไปแล้ว ชาร์จไปแล้วนะครับ แต่ยังไม่เต็มนะได้ สามจุดสาม โวลต์นะครับเป็นแรงดันปกติของเซลล์ที่ซื้อมาเลยนะอ่าสำหรับท่านใดที่สงสัยว่าเอ๊ะได้เซลล์แบตเตอรี่อันนี้ก็ชาร์จอยู่นะครับตอนนี้เซลล์นี้ก็ ชาร์จอยู่นะอ่าชาร์จอยู่ อ่าเป็นเรื่องปกติเลยมาจากโรงงานก็อยู่ที่ สามจุดสาม โวลต์นะ สามจุดสอง โวลต์ถ้าได้เซลล์มาแรงดันต่ำกว่านี้ถือว่าผิดปกติไหมผมก็ตามที่ผมซื้อมาก็ถือว่าผิดปกตินะถ้าไม่ได้แรงดันประมาณนี้แสดงว่ามีการชาร์จ discharge หรือมีการคายประจุอ่า มีการคายประจุหรือมีการประจุใหม่เข้าไปนะแต่โดยทั่วไปแรงดันปกติแล้วจะอยู่ประมาณนี้นะครับ สามจุดสาม โวลต์นะ อ่าไม่ว่าจะเซลล์ เซลล์ที่ใช้งานได้นะจะจะมีแรงดันประมาณนี้นะครับ อ่ะก็ อย่างที่เห็นนะครับก็ขึ้นมาที่ สามจุดหนึ่งหนึ่ง โวลต์นะครับสำหรับการใช้งานนะการใช้งานคงต้องดูกันไปอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเจอเซลล์ลักษณะนี้ให้แยกใช้งานเลยนะให้แยกใช้งานเลยนะครับเป็นคำแนะนำจากทาง SEMI LAB เลยว่าไม่ควรนำเซลล์นี้เข้าเข้าเข้าร่วมกับระบบนะไม่ว่าจะเป็นการนำไปอนุกรมนะหรือการนำไปขนานให้ให้แยกใช้งานเลยให้แยกพวกออกมาเลยนะครับเพราะถือว่าเป็นเซลล์ที่มีปัญหาแล้วนะเพราะปกติแล้วแบตเตอรี่นะเราไม่ใช้งานมันมีการ self discharge หรือการคายประจุด้วยตัวของเขาเองไหมมีนะครับมีแต่มันไม่ได้รุนแรงขนาดนี้อันนี้มันได้เกือบจะศูนย์โวลต์เลยนะครับแสดงว่าเคมีภายในนะครับวัตถุดิบภายในนะองค์ประกอบภายในน่าจะมีปัญหาแล้ว นะครับนะแต่มากระตุ้นให้ดูเฉยๆเผื่อบางท่านอยากจะรู้อยากจะทราบว่าเอ๊ะมีวิธีการในการกระตุ้นนะครับมีวิธีการฟื้นคืนชีพไหมนะครับนะแต่ถามว่าแนะนำให้นำเข้าสู่ระบบไหมเช่นเราทำแบตเตอรี่แพ็คนะครับ หลักสิบ ยี่สิบก้อนหลักร้อยก้อนอย่างนี้นะถ้าเรานำเซลล์ที่มีปัญหาเข้าไปในระบบ วันใดวันหนึ่งนะครับเราอาจจะเสียใจก็ได้นะครับเนื่องจากว่าเซลล์เขาได้มีปัญหาแล้วนะครับ มันจะไม่เหมือนเซลล์ที่ปกติมาแล้วไม่มีปัญหาแล้วใช้งานนะครับให้แยกออกนะครับแนะนำว่าให้คัดแยกออกเลยนะครับอย่าใช้งานร่วมนะครับอย่าใช้งานร่วมกับเซลล์อื่นๆที่ที่มีปัญหาแต่หากเราใช้งานนะครับใช้เซลล์เดียวได้ไหมนะครับได้นะครับขึ้นอยู่กับวงจรที่เรานำไปใช้งานนะครับเช่นโคมไฟโซลาร์เซลล์เนี่ยก็ใช้เซลล์เดียวนะครับหรืออาจจะเก็บไว้นะครับในการศึกษาทดลองนะครับเหมือนที่ผมเก็บไว้ผมไม่ต่อเข้านะเพราะว่า ตอนได้มามันมีลักษณะที่ผิดปกตินะครับ ก็คือมีพวกสนิมมีพวกอะไรเนี่ยเป็นตะปุ่มตะป่ำตรงนี้นะครับผมได้มาสองเซลล์เซลล์หนึ่งผมแกะดูแล้วนะครับปรากฏว่าเป็นสนิม นะเป็นสนิมขึ้นซึ่งปกติแล้วพวกนี้มันจะต้องไม่โดนความชื้นนะครับเพราะเป็น เรียกได้ว่าเป็นสังกะสีก็แล้วกันนะครับโครงสร้างภายในของเขานะครับโครงสร้างของแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ก็ไต่ระดับขึ้นมานะครับ คลิปนี้ก็เป็นการนำเสนอให้เห็นว่ามันสามารถทำได้ไหมส่วนการใช้งานนะครับก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่จะต้องดูกันไปนะดูกันไปว่ามันเกิดปัญหาอะไรไหมนะครับถ้าได้ผลเป็นยังไงนะครับผมชาร์จแล้วนะครับก็จะ เอาทิ้งไว้ข้างนอกก่อนยังยังไม่ประกอบเข้าในอุปกรณ์ใดๆเลยนะครับอันนี้คุยกันตามตรงเพราะว่ามันเป็นการใช้งานนะครับถ้ามันเกิดความผิดพลาดขึ้นมามันก็อันตรายนะครับไม่ควรประกอบเข้าไปในในชิ้นงานนะครับในอุปกรณ์ที่เราใช้งานอยู่นะให้ใช้เซลล์ปกติก็แล้วกันนะครับนะให้ใช้เซลล์ปกตินะอ่ะโอเคผมจะลอง หยุดชาร์จนะครับนะแต่ที่จริงเราต้องปล่อยให้เขาชาร์จจนเต็มนะครับเช็คอุณหภูมิกันนิดนึงนะครับสามสิบห้าองศายังคงที่นะครับนะเข้าไปแล้วที่หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิแอมป์นะครับกระแสที่ไหลเข้าไปยังเจ้าตัวเซลล์แบตเตอรี่ตัวนี้ชาร์จไปได้แล้วนะครับนะห้านาทีนะครับเนี่ย แรงดันที่ สามจุดสอง โวลต์กระแสชาร์จอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับนะถ้าเรามีเครื่องชาร์จเราจะสามารถคุมได้ทั้งแรงดันและกระแสนะครับแต่แรงดันตัวนี้ถูกเซตค่ามาจากโรงงานแล้วนะครับการชาร์จจะไม่เกินที่ สามจุดหก โวลต์นะในส่วนของเจ้าตัวอ่า N voltage นะครับเราสามารถดูได้นะนี่อ่านี่คือ เนี่ยกดที่ปุ่มเด็กนะครับเราจะเห็นแรงดันว่าเขาจะชาร์จได้เต็มที่สูงสุดที่เท่าไหร่ที่ระบบ หนึ่ง เอส นะครับก็คือ สามจุดหก โวลต์นะครับนะแบตเตอรี่ทุกชนิดถ้าชาร์จด้วยเครื่อง iMac บี หก เอ ซี มันจะมีการแจ้งค่าพวกนี้อยู่ นะครับสำหรับท่านไหนที่ สอบถามเข้ามาว่าเอ๊ะเครื่อง iMac บี หก เอ ซี เนี่ยมันของแท้ของปลอมของจริงยังไงนะครับอันนี้พูดยากมากนะครับแต่ชัวร์ๆที่ผมใช้งานอยู่ก็ปลอมนั่นแหละนะครับก็ปลอมนั่นแหละนะครับนะถ้าอยากชัวร์หน่อยก็ มียี่ห้อที่แนะนำก็คือ ของ iMac บี หก เอ ซี ของ Sky อาร์ ซี นะครับนะแต่ก็ต้องมาจากร้านที่เชื่อถือได้นะครับเชื่อถือได้มีใบรับประกันมีอะไรโดยทั่วไปแล้วนะครับถ้าเป็นร้านที่มีหน้าร้านที่เปิดขายของนะครับเช่นขายเครื่อง รถบังคับ พวกโดรนพวกอะไรพวกนี้เขาก็จะ มีการตรวจสอบกันนิดนึงในเรื่องของประกันนะครับนะพวกนั้นก็จะมี แต่มันก็มีโดยส่วนใหญ่มันก็มีทั้ง แท้ทั้งปลอมเนาะขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าเอ๊ะต้องการราคาประมาณไหนสู้ได้แค่ไหนนะครับนะแต่ตัวนี้ก็ปลอมนะครับนะยอมรับกันตามตรงเลยนะครับเพราะของแท้ก็ น่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน นะครับราคาของ Sky อาร์ ซี นะตัวนี้ก็ อยู่ที่ เจ็ดแปดร้อย นะครับ เจ็ดแปดร้อย บาทนะครับนะแต่ราคาก็ไม่ได้เป็นตัวระบุนะครับนะราคาทุกวันนี้ไม่ได้เป็นตัวระบุแล้วนะ แล้วแต่ว่าเราจะตาดีได้ตาลายเสียอะไรประมาณนั้นนะครับนะก็ซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้ก็แล้วกันนะครับคงคงไม่เจาะลึกลงไปรายละเอียดว่าจากร้านไหนอะไรยังไงนะครับเพราะผมไม่ได้มีสปอนเซอร์อยู่แล้วนะซื้อมาใช้งานเอง อ่าพังก็พังเองนะครับทดสอบเพื่อ อยากจะรู้นะอยากจะรู้จึงมาทำคลิปวิดีโอในส่วนนี้นะอันไหนพอเผยแพร่ได้ก็เผยแพร่ไปนะครับแต่ถ้าใคร อยากศึกษาเรื่องแบตเตอรี่จำเป็นนะครับ iMac บี หก เอ ซี มันชาร์จได้นะไม่ไม่ว่าจะเป็นนี่เขียนไว้ตรงนี้เลยลิเธียมไอออนลิเธียมโพลิเมอร์ LiFe นะก็คือแบตเตอรี่รถไฟฟ้านี่แหละนะครับแต่ชาร์จได้สูงสุดแค่หกเซลล์นะครับตามชื่อเขานะ บี หก นะครับก็คือชาร์จได้สูงสุดที่หกเซลล์สำหรับแบตเตอรี่ลิเธียมนะลิเธียมโพลิเมอร์ลิเธียมไอออนลิเธียมฟอสเฟตนะครับนะแล้วก็มีนิกเกิล แคดเมียมนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์นะ พี บี นี่ใครสอบถามว่าตัวนี้ชาร์จแบตตะกั่วกรดได้ไหมได้นะครับแต่กระแสชาร์จเขาสูงสุดอยู่ที่ ห้า แอมป์นะครับ สำหรับเวอร์ชันหนึ่งนะสำหรับเวอร์ชันสองก็จะเป็น หก แอมป์นะส่วน discharge rate นะครับก็คืออัตราการการคายประจุเพื่อที่จะวัดค่าความจุของแบตเตอรี่นะครับบางท่านสอบถามเข้ามาว่า iMac บี หก เอ ซี นี้มันสามารถวัดค่าความจุของแบตเตอรี่ได้ไหมวัดได้นะครับวัดได้ในโหมด discharge นั่นเองนะครับการที่วัดค่าความจุแบตเตอรี่ไม่ใช่เอามัลติมิเตอร์มาแตะแล้ววัดอย่างนี้เราจะรู้นะครับเราต้อง ทำการคายประจุออกไปนะครับคายประจุก็คือดึงไฟออกไปใช้งานแต่ตัวเนี้ย นะมันจะมี dummy load อยู่ภายในนะแต่กระแสสูงสุดที่มัน discharge ได้ก็คือแค่ที่ หนึ่ง แอมป์เพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้นะครับเซลล์แบตเตอรี่ ห้า แอมป์เราชาร์จเต็มนะเราต้องใช้เวลาถึงประมาณ ห้า ชั่วโมงในการ discharge เพราะนั้นการ discharge นะครับ เขาจึง ไม่ค่อยมีใครทำออกมานะไม่ค่อยมีใครทำออกมาเพราะว่ามันจะต้องมี การ เขาเรียกว่าอะไรล่ะบันทึก ระยะเวลาในการ บันทึกเนี่ยมันนานนะครับแต่ก็มีบางท่านก็คือตัดหัวตัดท้ายคลิปเอามาให้ดูนะครับนะ เพื่อที่จะ รู้ได้ว่ามันมีค่าความจุเท่าไหร่แล้วถ้าเกิด มีความผิดพลาดขึ้นเกี่ยวกับระบบการ การจ่ายไฟให้กับเจ้าเครื่อง iMac บี หก เอ ซี นี้การ discharge ครั้งนั้นก็จะถือว่าเป็นการโมฆะไปเลยนะครับก็คือเขาจะ reset เครื่องเราจะไม่ทราบค่าเพราะนั้นในการที่จะทำการ discharge นะครับนะ ถ้าใครอยากจะทำนะครับผมแนะนำว่าควรมีการเสียบเจ้าตัวเครื่องนี้เข้ากับ ยู พี เอส เลยนะไฟดับไฟอะไรจะได้ไม่ต้องมานั่ง เสียเวลานะครับสิ่งที่ทำไปลงทุนไปนะครับทั้งเวลาทั้ง สิ่งของเนี่ยมันจะได้ไม่สูญเปล่านะครับต่อ ยู พี เอส ให้กับเจ้าเครื่องนี้เลยนะครับนะต่อ ยู พี เอส ให้กับเขาเลยนะครับแล้วการ discharge ของเราในครั้งนั้นมันก็จะเก็บผลไว้นะครับเพราะว่าถ้าไฟดับมันดับไปด้วยนะครับมัน reset ตัวของมันเองเราจะไม่ทราบค่าเลยสิ่งที่เราทำไป นะ ก็โอเคเดี๋ยวผมหยุดชาร์จนะครับหยุดชาร์จแล้วนะตอนนี้หยุดชาร์จมาวัดดูแรงดันให้ดูก็แล้วกันนะครับอาจจะเป็นคลิปที่ยาวนะครับแต่น่าจะสื่อความหมายนะฟังอธิบายไปด้วยนะครับทำความเข้าใจกันไปด้วยนะครับ ในช่วงระหว่างที่รอ อ่ะถอดออกเป็นระยะเวลานะ นี่แหละเท่าที่เห็นกันตอนนี้เพราะเป็นวิดีโอสดๆนะครับไม่ได้ตัดต่ออะไรทั้งคลิปเลย นะมาดูกันนะครับ แรงดันตอนนี้ นะอยู่ที่ สามจุดศูนย์ สามจุดแปดหนึ่ง โวลต์นะครับ สามจุดศูนย์แปดหนึ่ง โวลต์นะครับมีแรงดันขึ้นมาที่ สาม โวลต์แล้วนะยังไงเดี๋ยวถ้าผมชาร์จเต็มแล้วนำไปใช้งานนะครับได้ผลเป็นประการใดอ่ะลืมวัดอุณหภูมิ นะ สามสิบห้าจุดแปด องศานะครับ สามสิบห้าจุดแปด องศา นะได้ผลเป็นประการใดแล้วหากท่านไหนทำด้วยวิธีการนี้แล้วนะครับใช้งานได้ผลนะนำเซลล์นั้นกลับมาใช้งานได้ จะขอบพระคุณมากนะครับถ้าท่านร่วมแชร์ประสบการณ์นะในการใช้งาน คำว่าในการกระตุ้นในที่นี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเซลล์สามสองหกห้าศูนย์ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเซลล์ขนาดนี้เท่านั้นนะครับท่านนำวิธีการนี้ไปใช้กับเซลล์ที่เป็นรูปลักษณะสี่เหลี่ยมนะครับเป็นเซลล์ที่มีค่าความจุมากกว่านี้หากใช้งานได้ผลยังไงจะขอบพระคุณมากครับที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันกับสมาชิกท่านอื่นๆนะเป็นการ แนะนำการใช้งานก็แล้วกันนะครับเพราะว่าผมเห็นว่า แบตเตอรี่ชนิดนี้มันคุ้มค่านะครับกับการลงทุนกับการนำมาใช้งานนะครับเพราะว่า ยุคปัจจุบันนี้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มันเข้ามายุ่งเกี่ยว กับชีวิตเรามากนะครับซึ่ง อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มันจะทำงานได้เนี่ยมันจะต้องมีการใช้แหล่งจ่ายพลังงานนะครับซึ่งก็คือแบตเตอรี่แหล่งกับกักเก็บพลังงาน นะซึ่งลิเธียมฟอสเฟตนี่เป็นอะไรที่ชอบใจมากนะใช้งานได้ผลมาก โดยเฉพาะในระบบโซลาร์เซลล์หากใครใช้แล้วจะลืมตะกั่วกรดไปได้เลยนะครับความวุ่นวายความยุ่งยากนะครับแต่มันก็มีเทคนิค วิธีการในใช้อีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยถ้าใช้ลิเธียมฟอสเฟตท่านก็จะต้องใช้งานร่วมกับ บี เอ็ม เอส นะครับบางท่านใช้งานร่วมกับเฉพาะ Active Balance นะครับ Active Balance ท่านก็จะเจอปัญหานะครับเซลล์บวมเซลล์มีปัญหานะครับนะเนื่องจากว่ามันเกิดการ Overcharge Over Discharge นะครับหากใช้ร่วมกับเฉพาะ Active Balance แล้วก็ขยายความอีกนิดนึงนะครับบางท่านบอกว่าผมใช้ไม่เห็นมีปัญหาเลยนะครับหากใช้ Active Balance ที่มีการ balance กระแสได้ทันโอเคนะครับชุดแบตเตอรี่แพ็คนั้นก็จะไม่มีปัญหาครับในต่างประเทศเขาใช้เฉพาะ Active Balance ได้เนื่องจากว่า Active Balance ตัวหนึ่งอาจจะ มีกระแสในการ balance ที่ สิบ แอมป์ สิบห้า แอมป์อะไรประมาณนี้หรือมันขึ้นอยู่กับกระแสที่เราชาร์จและ discharge ไปใช้งานด้วยนะครับหากท่านใช้อยู่ในขอบเขตหรืออยู่ในเงื่อนไขก็จะไม่เกิดปัญหานะครับไม่เกิดข้อคำถามไม่เกิดข้อสงสัยนะการใช้งานแบตเตอรี่แพ็คก็จะเป็นไปโดยโดยปกตินะครับโดยปกติก็คือใช้งานไปได้เรื่อยๆนะครับอายุการใช้งานก็จะนานขึ้นนะครับนะก็ขอฝากด้วยสำหรับท่านไหนที่จะใช้งานนะครับอย่างน้อยที่สุดให้มี Active Balance ร่วมอยู่ในระบบนะครับไม่ใช่ต่อแบตเตอรี่เพียวๆดิบๆเลยนะครับนะต่ออนุกรมกันแล้วใช้งานนะครับ หากท่านใช้งานในลักษณะแบบนั้นท่านจะ รู้ได้เลยว่าการใช้งานนั้นนะมันจะผิดปกติไหมโดยวิธีการนะครับนำเจ้าตัว มัลติมิเตอร์ตั้งย่านวัดแรงดันหรือโวลต์มิเตอร์เนี่ยไปเช็คดูเลยในแต่ละเซลล์ถ้าแรงดันมันเท่ากันโอเคไม่มีปัญหานะครับท่านไม่ต้องต่อก็ได้แต่โดยทั่วไปแล้วการใช้งานมันจะมีปัญหาขึ้นนะครับมันจะมีปัญหาขึ้นก็คือเกิดความแตกต่างระหว่างแรงดันในแต่ละเซลล์นะครับพอเกิดความแตกต่างขึ้นนะครับในเซลล์นั้นๆนะมันก็จะเกิดการเสื่อมนะเพราะว่าเกิดการ overcharge และ over discharge คือใช้มากเกินไปนะหรือชาร์จมากเกินไปสำหรับเซลล์นั้นๆนะครับอ่ะก็ ในที่นี้ก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการนำเซลล์แบตเตอรี่นะครับที่มี ที่ <coughs> มีปัญหาในส่วนของแรงดันเป็นศูนย์โวลต์หรือใกล้เคียงศูนย์โวลต์นะครับมาทำการฟื้นนะฟื้นสภาพโดยใช้โหมด nickel metal hydride นะครับไม่ ไม่ใช่โหมดโดยตรงแต่เป็นโหมดที่ผมใช้แล้ว มันสามารถกู้คืนกลับคืนมาใช้งานได้และวิธีการนี้ที่กล่าวไปนะครับเราต้องอยู่ภายในขอบเขตที่ไม่ให้แรงดันเกินที่ สามจุดหก โวลต์ด้วยนะครับขณะที่ทำถ้าใครสังเกตนะผมได้ประมาณสามโวลต์กว่าๆเนี่ยผมก็เอาออกมาแล้วแล้วก็เข้าสู่โหมดชาร์จแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะมาชาร์จในโหมดนี้เพราะว่ายังไงมันก็ไม่เกินที่ สามจุดหก โวลต์นะเพราะเครื่องนี้ถูกออกแบบมาแล้วและก็ชาร์จแบตเตอรี่ได้ตรงกับชนิดด้วยนะครับอ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ SEMI LAB ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ